สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเอมเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูเอมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ประจำวันแม่กันค่ะเด็กๆ เด็กๆคนไหนทราบบ้างไหมคะว่า ดอกไม้ประจำวันแม่คือดอกอะไรคะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้นะคะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ประจำวันแม่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ดอกมะลิเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันแม่ ดอกมะลิมีสีขาวบริสุทธิ์ มีกลิ่นหอมชวนดม ซึ่งมีการนำมาใช้เป็นดอกไม้สัญลักษณ์วันแม่ เพราะดอกมะลิ เปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ ที่มีให้ลูกน้อยไม่มีวันเสื่อมคลาย
เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า ดอกไม้ประจำวันแม่คือดอกอะไร นอกจากดอกมะลิที่นำไปไหว้แม่ได้แล้วนั้น ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่นำไปให้คุณแม่ได้ นั่นก็คือการ์ดวันแม่นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูเอมจะพาเด็กๆไปทำการ์ดให้คุณแม่กันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำการ์ดวันแม่กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเอมจะพาเด็กๆมาทำการ์ดวันแม่กันค่ะ ให้เด็กๆเตรียมสีหรือดินสอไว้สำหรับวาดรูป แล้วก็กระดาษ A4 นะคะ เรามาเริ่มวาดกันเลยค่ะเด็กๆ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะวาดรูปหัวใจ ให้เด็กๆจุด ข้างบนกับข้างล่างให้ตรงกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะวาดรูปหัวใจ นะคะ แล้วก็จะโค้งค่ะ โค้งจากจุดข้างบนนะคะ ลงมาหาจุดข้างล่างค่ะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ จุดข้างบน ลงมาหาจุดข้างล่างค่ะ เราก็จะได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้เป็นรูปหัวใจเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มวาดคุณแม่กันก่อนเลยค่ะ การวาดคนนะคะ ให้เด็กๆวาด หัวของคนเป็นวงกลมก่อนนะคะ เสร็จแล้ววาดผมค่ะ ผมให้เด็กๆเฉียงขึ้น ก็เฉียงลงทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นผมค่ะ วงกลมค่ะ มัดจุกให้คุณแม่นะคะ เสร็จแล้วให้ขีดเป็นเส้นผมเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้เด็กๆวาดตาค่ะ วาดตาเป็นเส้นโค้งนะคะ จุดจมูกนิดนึง แล้วก็วาดเป็นเส้นโค้งค่ะ เป็นรูปปากนะคะ วาดชุดให้คุณแม่ค่ะ ลากตรงลงมาค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ แล้วขีดเส้นปิดแบบนี้ค่ะ กางแขนให้คุณแม่นะคะ วาดเป็นเส้นหนึ่งเส้นแล้วก็วงกลมค่ะ หนึ่งเส้นเหมือนเดิมและวงกลมค่ะ ขาเหมือนกันนะคะ วาดเหมือนกับแขนเลยค่ะ ลากตรงลงมาแล้ววงกลมค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเริ่มวาดรูปกันได้เลยค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ไม่ต้องมีจุกข้างบนนะคะ ผมวาดเฉียงเหมือนกับคุณแม่เลย แล้วก็ขีดเป็นเส้นๆนะคะ เป็นเส้นผม ผู้ชายไม่ต้องวาดจุกนะคะ โค้งค่ะ โค้งตา จุด ทำปากเหมือนเดิมค่ะ ลากตรงลงมาให้เหมือนกับชุดของคุณแม่เลยนะคะ แล้วก็ขีดเส้นปิดเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้วาดแขนค่ะ เอาแขนของลูกไปจับกับแขนของคุณแม่นะคะ วาดทั้งสองข้างเหมือนเดิม ผู้ชายให้ขีดเส้นหนึ่งแล้วก็ทำเป็นกางเกงนะคะ ลงมาค่ะ ทำขาเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาวาดผู้หญิงกันนะคะ ลูกผู้หญิงนะคะ วาดเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ หัวเป็นวงกลม เสร็จแล้วทำผมเฉียงขึ้น เฉียงลง เหมือนกับผมคุณแม่เหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนให้เหมือนกับผมคุณแม่นะคะ จะได้ง่ายๆนะคะ เด็กๆ ขีดเส้นผมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้วาดตา ปาก จมูก เหมือนกับของคุณแม่เลยนะคะ ทุกอย่างลากตรงลงมาเหมือนเดิมค่ะ เส้นปิด จับมือกับคุณแม่นะคะ ทำแขน ทำขาค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปหัวใจข้างบน 1 ดวง 2 ดวง 3 ดวง เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อข้างบนเสร็จแล้วให้เขียนข้างล่างคำว่ารักแม่ค่ะ รอเรือ ไม้หันอากาศ กอไก่ สระแอ มอม้า ไม้เอก อ่านว่ารักแม่ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วนำการ์ดไปมอบให้คุณแม่ได้เลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำการ์ดวันแม่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมส่งผลงานน่ารักน่ารักมาให้คุณครูเอมและเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะ คุณครูเอมรอผลงานน่ารักน่ารักจากเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้คุณครูเอมขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ดอกมะลิ
Jasmine,
ดอกมะลิ
Jasmine.
你笑起来真好看，像春天的花儿一样，把所。